สนับสนุนโดย สดชื่น ขั้นเทพ เครื่องดื่มเอ็มสตรอม ฮีโน่ห้าร้อยวิกเตอร์ขีดสุดแห่งนวัตกรรมพันแกร่ง พบกับฮีโน่ห้าร้อยวิกเตอร์ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายฮีโน่ทั่วประเทศ ยูโรช็อกโกพาย พายนุ่มๆ อร่อย ชุ่มช็อกโกแลต
สวัสดีครับผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ Money Go Round กับผมวีระ ธีรภัทรพร้อมด้วยทีมงาน Now ยี่สิบหก ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมชมรายการเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ผมพูดถึงเรื่อง จะเอายังไงดีกับปีห้าเก้าพูดไปสองเรื่อง น้ำมัน แล้วก็เรื่องของหุ้น วันนี้ต่อถือว่าเป็นตอนจบ เอากันอีกสามเรื่อง ค่าเงิน ดอกเบี้ยแล้วก็เรื่องราคาทอง เอาให้ครบเซตเลยนะครับส่วน คุณผู้ชมจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรยังไงนี่ก็สุดแท้แต่เพราะเรื่องแบบนี้เรื่องเกี่ยวกับการคาดหมายประมาณการเนี่ยแล้วก็การตัดสินใจการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องของคุณผู้ชมแต่ผมให้เทรนด์โดยด้วยเหตุด้วยผลว่าเป็นยังไง แต่ว่า ระหว่างที่ชมรายการอยู่เนี่ย <coughs> ถ้าหากว่าจะช่วยกันทำมาหากินหน่อยก็ดี ส่ง เอส เอ็ม เอส มานะครับเบอร์ เอส เอ็ม เอส ก็ สี่ สอง สี่ สอง หก สอง หก คำถามและความเห็นที่คุณผู้ชมส่งมาในระหว่างที่ชมรายการเนี่ย ถ้ามันมากพอและหลากหลายพอ วันศุกร์เราก็จะจัดเป็นแบบ คุยเปิดเอาที่ท่านส่ง เอส เอ็ม เอส มาเนี่ยมาว่ากันเป็นชุดใหญ่ ก็อันนี้แล้วแต่ท่านผมไม่บังคับแต่ว่าถ้าช่วยกันทำมาหากินก็ดีนะฮะทำคนเดียวมันหงอยหงอยนะมีฟีดบง feedback มาด้วยก็จะ work กว่า คราวนี้เรื่องข่าว นะ อันแรกเลยเนี่ย ที่จริงในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยน่ากลัว นะ จะด้วยนิยามจะด้วยตัวเลขที่เป็นจริงก็ตามที เวลาเราดูฐานะของรัฐบาลในทางการคลังเนี่ย สิ่งที่เราดูนอกเหนือจากเรื่องงบประมาณเรื่องรายรับรายจ่ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูส่วนสำคัญไอ้นั่นคือเรื่องของหนี้สาธารณะ Public Debt ตัวเลขล่าสุดที่เรามีขณะนี้คือณสิ้นเดือนพฤศจิกายน ยอดรวม เกือบเกือบจะหกล้านล้านบาทแล้วนะครับ สมัยผมทำข่าวแรกๆนี่ ยังไม่ถึงหนึ่งล้านล้านบาทเลย ท่านก็ต้องเดาว่าผมอยู่ในยุทธจักรนี้มากี่ปีแล้ว จากหนึ่งล้านล้านบาทกลายมาเป็นจากหกล้านล้านบาทแล้ว แต่คราวนี้ จี ดี พี ก็ใหญ่ขึ้นนะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วขณะนี้อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าน่ากลัวไหมคำตอบคือไม่น่ากลัวเพราะว่าอะไรเพราะว่าระดับที่เราเป็นห่วงเนี่ยมันต้องประมาณสักเกินห้าสิบ หรือถ้าเกิดจะเอาตามที่เราตั้งเป็นนิยามของเราเนี่ยก็ได้ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องบอกท่านว่าที่ผมไม่ค่อยห่วงส่วนหนึ่งก็เพราะว่า ในหนี้ที่เป็นหนี้สาธารณะที่ว่าเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหรือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นหนี้เงินบาทเรากู้เป็นเงินบาทใช้เป็นเงินบาทไม่มีปัญหาพิมพ์แบงค์ใช้เองได้ อาจจะมีส่วนที่เป็นหนี้ต่างประเทศอยู่เล็กน้อยประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นยอดเงินก็ สามแสน กว่าล้านบาทหมื่นกว่าล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าในแง่หนี้สาธารณะ โดยการติดตามของเราเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่แต่ในระยะต่อไปเมื่อมีการลงทุนมากๆเข้าเนี่ยแน่นอนแล้วครับว่าหนี้สาธารณะก็ต้องเพิ่มขึ้นแต่เขาก็ดูแลด้วยถ้าเกิด จี ดี พี มันขยายตัวไปด้วยก็ไม่ค่อยน่ากลัว ส่วนเรื่องที่ผมคิดว่าชาวสวนยางรอกันอยู่ ก็คือเรื่องการออกไปรับซื้อ ที่รัฐบาลกำหนดว่าจะซื้อราคา สี่สิบห้า บาทต่อกิโลเนี่ย คือ วันนี้ครม.ก็จะรับ ข้อเสนอของ เอ่อ ตามมติครม.ที่ออกไปซื้อนะครับจะมีหน่วยงานที่ออกไปซื้อคือกยท.นะครับเอ่อเอ่อเอ่อ การยางแห่งประเทศไทย ที่ว่าจะซื้อแสนตัน แสนตันที่ว่าเนี่ยวิธีการซื้อเนี่ยก็จะเอาเงินมาจากค่าธรรมเนียมในการส่งออกยาง สี่พันห้าร้อย ล้านรับซื้อ หนึ่งแสนตันราคาเฉลี่ยประมาณ สี่สิบห้า บาท แต่จะซื้อจากบัญชีรายชื่อเกษตรกรสวนยางที่เคยมาขาย จะไม่ใช่เป็นการซื้อจากพ่อค้าคนกลาง แล้วก็กำหนดคุณภาพยางที่จะรับซื้อว่าเป็นยางก้อนถ้วยน้ำยางดิบนะยางยางแผ่นดิบชั้นสามแต่ถ้าเกิดว่าคุณภาพต่ำกว่านี้ก็ลงไปด้วยนะครับ จุดรับซื้อเนี่ย สามพัน จุด เป็นภาคเหนือภาคอีสาน หนึ่งพัน จุดแล้วก็ภาคใต้ สองพัน จุดอันนี้ว่ากันตามปริมาณของการกรีดยางทั้งประเทศ คือภาคใต้นี่เยอะมันก็ต้องตั้งจุดซื้อเยอะภาคเหนือกับภาคอีสานเนี่ยเพิ่งจะเริ่มแต่ต่อไปในอนาคตก็รูปการก็จะเปลี่ยนไป แต่ที่น่าสนใจนอกเหนือจากเรื่องยางที่ว่าแล้วเนี่ย ปีห้าเก้าเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่า เรื่องของแรงเนี่ยหนียากหนีออกยากนะเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือว่านอกเหนือจากภาคเกษตร ใครปลูกข้าวนาปรังเนี่ย ก็ต้องก็ต้องเจอเองนะจะไปขุดน้ำบาดงบาดาลแล้วก็ว่าไป แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าทางภาคอุตสาหกรรม อันนี้เขาต้องใช้นะแต่จริงๆระบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบันมันก็มีระบบที่เขามีการเตรียมการนะทางภาคเอกชนเขาก็ต้องรองรับเนี่ยเขาก็ เนี่ยเตรียมเต็มที่ละนะ ทั้งให้ข้อมูลทั้งเรื่องเอาน้ำบาดาลมาใช้บริหารจัดการเรื่องน้ำทิ้งมาบำบัดอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาต้องทำเพราะถ้าเกิดมันไม่มีน้ำเนี่ยลำบากแต่ข้อดีของปีนี้ก็คือว่า ในส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยผมต้องบอกท่านอย่างนี้นะครับว่า เขาไปคำนวณว่าน้ำฝนที่ตกลงมาทั้งประเทศเนี่ย มันสักเท่าไหร่ เจ็ดแสนสามหมื่นล้านลูกบาศก์เมตร ซึมไปในใต้ดิน ห้าแสนสองหมื่นล้านลูกบาศก์เมตร เป็นน้ำผิวดินเนี่ยประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรแต่เก็บได้จริงๆในอ่างเก็บน้ำต่างๆประมาณ สองหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตร ที่เหลือคือไหลลงทะเลไปนะก็จะบริหารจัดการเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมการกันนะแต่ภาคที่จะมีปัญหาเนี่ยคือภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ภาคเหนืออันนี้ดูตามสภาพท่านก็เข้าใจตามลุ่มน้ำที่มันมีปัญหา ส่วนภาคใต้กับภาคตะวันออกเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอาจจะมีภาคตะวันออกต้องดูใกล้ชิดหน่อยเพราะมันไปเกี่ยวข้องกับทางภาคอุตสาหกรรมนะก็จะมีหน่วยงานที่เขาว่ากันละนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายก่อนที่จะไปคุยยาวเรื่องเอาไงดีปีห้าเก้า ก็คือว่า ขณะนี้ การจะขายข้าวในแบบ จี ทู จี เนี่ย ทางรัฐบาลทางกระทรวงพาณิชย์ วันนี้ที่ประชุมครม.ก็จะมีมติรับทราบ ที่จะไปลงนามสัญญาซื้อขายแบบ จี ทู จี ระหว่างกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์กับบริษัทคอฟโก้ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจนำเข้าข้าวของจีนเนี่ย ประมาณหนึ่งล้านตัน แต่จะค่อยๆทยอยส่งมอบอะไรก็ค่อยๆว่ากันไปขณะนี้ก็ต้องยอมรับว่าเรายังบริหารข้าวในสต็อกที่เหลือบานเบอะเนี่ยยังไม่จบ เขาบอกว่าต้องใช้เวลาห้าปี กว่าข้าวที่คุณปูแกเก็บเอาไว้ในโกดังจะบรรจะระบายกันจนหมด และราคาข้าวมันก็จะต่ำต่อเนื่องไปเป็นปีสองปีอันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่อง เขาเรียกว่าวิบากกรรมนะต้องค่อยๆว่ากันเป็น step step ทำยังไงก็ยาก เพราะว่าตลาดโลกมันเป็นอย่างนี้ราคาไม่ดีก็ต้องค่อยๆ ผ่องไปทีละลำดับ ส่วนเรื่องที่จะดูในช่วงหน้าเนี่ยนะครับเราจะดูเป็นแผงเลย ว่ากันไปทั้ง step ที่จริงทั้งเรื่องค่าเงินทั้งเรื่องดอกเบี้ยทั้งเรื่องราคาทองทั้งเรื่องหุ้นทั้งเรื่องราคาน้ำมันและความเป็นไปของเศรษฐกิจเนี่ยมันยึดโยงกันแต่เราแยกพูดผมพูดไปสองเรื่องแล้วเรื่องหุ้นกับเรื่องน้ำมันวันนี้ผมจะว่าต่ออีกสามเรื่องรายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามช่วงหน้าแต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ เข้าช่วงที่สองของ Money Go Round อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าเป็นเรื่องที่คุยต่อเนื่อง มีคนถามผมเยอะเรื่องนี้แต่ว่าคืออยากจะฟังว่าผมคิดยังไง นะในเรื่องต่างๆที่เป็นประเด็นแยกย่อยออกมา ว่าเอ๊ะเอาไงดีปีห้าเก้านะอันนี้จุดที่ผมคิดว่าสำคัญ นะเวลาเราประเมินอะไรเนี่ยนะเราต้องเห็นแนวโน้มมันที่ชัดเจน เรื่องดอกเบี้ยเนี่ยสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยเงินฝาก คนกู้ได้ดอกเบี้ยเงินฝาก เรื่องของการออม หรือจะเป็นดอกเบี้ยเงินกู้เป็นต้นทุนของผู้ประกอบการแล้วก็เป็นตัวเลขใช้เทียบเคียงเวลาเราจะดูผลตอบแทนการลงทุนด้วย ที่จริงเรื่องดอกเบี้ยเนี่ย ถ้าถามผมเนี่ยเป็นเรื่องที่มองเทรนด์ไม่ยากเลย แนวโน้มในปีห้าเก้านี่ไม่ยากเลยอ่ะผมทำให้ท่านดูก่อน ว่าตอนนี้ อัตราดอกเบี้ยนโยบายของประเทศต่างๆเนี่ยเนี่ยเราแยกมาดูกัน นะสหรัฐอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยไปเมื่อเดือนธันวาตอนนี้ก็อยู่ประมาณเนี่ยร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ถึงร้อยละ ศูนย์จุดห้า อังกฤษ จะขึ้นแต่ยังไม่ขึ้นนะ ศูนย์จุดห้า ถ้าเป็นเงินยูโรนี่ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะ จีน สี่จุดสามห้า เกาหลีนี่เท่ากับเรา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆไม่ได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรอกประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าถามเทรนด์ของดอกเบี้ย ไม่มีไม่มีอะไรที่จะต้องเอ่อ อะไรล่ะไม่ต้องไปกังขาเลย แนวโน้มดอกเบี้ย เป็นแนวโน้มที่เปลี่ยนจากขา ลงและทรง เป็นขาทรงและขึ้น ขึ้นเร็วขึ้นช้าแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกัน สหรัฐอเมริกาปีนี้ก็คาดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยสักสามครั้ง อาจจะไปอยู่ประมาณสักร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า ขึ้นสักเจ็ดสิบห้าสตางค์แต่ว่าจะทยอยขึ้นเร็วขึ้นช้าก็ความเป็นไปของเศรษฐกิจเขาในขณะที่ทางยูโรนี่ยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยอังกฤษก็มีแนวโน้มแต่จะขึ้นช้าหน่อยเพราะเพิ่งกลับมาจากสหราชอาณาจักรทางรัฐมนตรีคลังเขาชื่ออะไรจอร์จออสบอร์นเนี่ยก็ชักไม่ค่อยแน่ใจว่าจะฝ่ามรสุมดีไหมเพราะว่าบอกปีนี้การประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจอังกฤษก็เรียกว่าย่ำแย่เหมือนกัน เรื่องจีนการชะลอตัวของเศรษฐกิจ อาจจะมีช่องทางลดดอกเบี้ยแต่ว่าคงไม่ลงมากแล้วล่ะคงจะประมาณคือคือแถวนี้เกาหลีกับไทยก็ว่ากันไปคราวนี้สำหรับเราเนี่ย ผมคิดว่าดอกเบี้ยของเราเนี่ย คงจะปรับตัวขึ้น น่าจะเป็นจุดต่ำสุด ยกเว้น ปีนี้เศรษฐกิจชะลอตัวแบบมากๆนะ ซบเซามากๆอาจจะมีรูมลงได้สักสลึงหนึ่งแต่ผมเห็นว่าไม่น่าขึ้น เพราะฉะนั้นในเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่าเป็นขาขึ้น น่าจะขึ้นอย่างช้าๆขึ้นอย่างระมัดระวังประคับประคองนะ คราวนี้มันก็จะไปโยงกับเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของค่าเงินเรื่องของค่าเงินนี่ก็ไม่ยากเลยถ้าเอาเงินบาทเทียบกับเงินสกุลอื่นๆเป็นตัวตั้งเป็นตัวหารกันนี่นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเทียบกับเงินดอลลาร์ถ้าลองกลับไปมองนะครับ ผมย้อนหลังให้ท่านดูตั้งแต่เดือน มีนา ปีที่แล้วจนถึงขณะนี้ เดือนมกราปีนี้ท่านจะเห็นว่า ดูเส้นกราฟมัน ขึ้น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  นะ ตอนนี้ก็เรียกว่าสามสิบหกบาท เกินสามสิบหกบาทดอลลาร์บาทเกินสาม ไอ้นี่ก็ดูไม่ยาก ดูไม่ยากเงินบาทเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์ มีแต่ว่า จะอ่อนตัวลงไป มากและเร็วแค่ไหน โอกาสที่เงินบาทจะแข็งสมมุติว่าเราพูดถึงว่าเงินบาทจะแข็งมาอยู่มาสักสามสิบสามบาทเงี้ยไม่มีใครไม่มีใครเชื่อ นะ เต็มที่ก็หลุดสามสิบหกบาทก็ลงมาสักเต็มที่ผมว่าสามสิบห้าบาทห้าสิบนี่ก็เรียกว่าเต็มที่แล้ว เพราะฉะนั้นแนวโน้มของเงินบาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐก็คือเงินบาทอ่อนตัว พูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าท่านไป ลงทุนซื้อเงินดอลลาร์มาเก็บไว้ผมจะบอกท่านก่อนนะครับว่า ท่านที่ชอบเก็บธนบัตรเนี่ย อ่ะอย่างผมไปอังกฤษรอบที่แล้วผมซื้อเงินปอนด์ไว้ตั้งนานแล้วเป็นสิบปีอ่ะ โอ้โทษไม่ถึงเจ็ดปีประมาณเจ็ดปี ไอ้ธนบัตรใบสูงสุดของเงินปอนด์เงินพาวด์สเตอร์ลิงของอังกฤษเนี่ยคือห้าสิบปอนด์ ปรากฏว่าไอ้รุ่นที่ผมมีเนี่ย มันเป็นรุ่นที่เขาเลิกใช้แล้วจะใช้จริงๆเอาไปซื้อของแม่บอกเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ทำไงต้องเอาไปแลกแบงค์ถึงจะได้แต่บางร้านเขารับเขาก็ไปแลกเองแต่ว่าเงินรุ่นนี้เขายกเลิกแล้วไม่เอาแล้วไม่ได้ไม่ได้หมุนเวียนแล้วคนค้าขายก็ไม่ใช้ เงินดอลลาร์สหรัฐนี่ก็เหมือนกัน ขณะนี้ใบละร้อยนี่นะครับ ถ้าไม่มีไอ้ส้มๆไอ้ไอ้เบนจามินแฟรงกินไอ้หัวโตเนี่ยนะ รุ่นเก่าๆที่ไม่มีท่าซึ่งปลอมมันเยอะๆนี่ต้องต้องไปเนี่ยต้องมีส้มๆอย่างนี้นี่ถึงจะของใหม่ ถ้าไม่มีส้มๆแบบนี้นี่นะไม่มีขนนกส้มๆอย่างเงี้ยอันนั้นของเก่า นั้นใครที่มีของเก่าอย่างเงี้ยของเก่าเออไม่อันนี้ของใหม่ อันที่ท่านเห็นเวลาเขามาจับเงินปงเงินปลอมเนี่ยเป็นของเก่าไม่มีแถบไม่มีสีนะไอ้รุ่นนั้นแต่ว่าเนี่ยท่านก็ต้องดูตรงนี้ประกอบด้วยนะไม่ใช่ว่าไปซื้อเก็บไว้ถึงเวลาเอาไปซื้อของเขาไม่รับนะคือรับเหมือนกันนะแต่รับแบบกระบิดกระบวยต้องไปแลกแบงก์อย่างนั้นก็ไม่ถูก ดอกเบี้ย ขึ้น ค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์อ่อนอันเนี้ย เป็นจุดสตาร์ทที่ท่านจะมองต่อไป คราวนี้มันมีตัวหนึ่งที่มันค่อนข้างสลับซับซ้อน มองยากที่สุดในบรรดาตัวที่มองยากที่สุดในขณะนี้สำหรับผมนะ คือทองคำ นะความเห็นมันต่างกันเยอะ มองกันคนละขั้วคนละมุมงั้นเดี๋ยวผมจะลองดูซิว่า เราลองย้อนกลับไปดูราคาทองคำ ทั้งในตลาดโลกด้วยทั้งที่เป็นทองคำที่เราซื้อขายเป็นทองความบริสุทธิ์ เก้าสิบหกจุดห้า ที่เป็นของที่เป็นทองคำแท่งด้วย จะคุยพอเป็นไอเดีย แต่ท่านก็ไม่ต้องเชื่อผมมาก นะครับท่านก็ฟังผมไว้เป็นหนึ่งความคิด นะเอาไว้ไปคิดต่อเอง เรื่องทองเป็นยังไงช่วงหน้าแต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ เอาละครับสำหรับท่านที่ สนใจหรือว่าชอบเรื่องการลงทุนในทอง นะอันนี้ มันเป็นจริตของแต่ละคน บางคนชอบซื้อทองบางคนชอบเล่นหุ้น บางคนฝากเงินซื้อพันธบัตรบางคนชอบ ชอบไม่เหมือนกันนะงั้นไอ้การชอบไม่เหมือนกันเนี่ยมันก็ต้องมองให้ เรียกว่าลองดูซิว่าสถานการณ์เป็นยังไง คือที่จริงเรื่องทองเนี่ยต้องบอกท่านว่าตั้งแต่มันขึ้นไปสูงสุด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญต่อออนซ์ หลายปีละ สามสี่ ปีที่แล้วมันก็ลงมาโดยตลอดละแต่ว่ามันลงมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันไม่หลุด หนึ่งพัน อันนี้คือว่าของทองต่างประเทศนะครับไอเนี่ยไอโกบาเนี่ยนะ ทองเป็นแท่งอย่างนี้เราไม่ได้ซื้อแบบนี้นะเราซื้อกระทองแท่งกระจ๋องกระจ๋องเนี่ยนะอย่างดีก็ซื้อเป็นกิโลบา แผ่นละน้ำหนักหนึ่งกิโลนะอย่างเงี้ยหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโลตอนนี้เท่าไหร่ล่ะประมาณเท่าไหร่ กิโลหนึ่งก็ประมาณสักหกสิบบาทก็ตอนนี้กิโลหนึ่งก็ประมาณสัก ล้านสอง นะแต่ว่าลองดูนิดหนึ่งว่าอ่ะอย่างราคาทองคำแท่งถ้าท่านดูย้อนหลัง นะอันนี้ย้อนหลังไปไม่นานแค่ปีเดียว ก็ลงมาประมาณสักเท่าไหร่ล่ะสองร้อยเหรียญอ่ะสองร้อยเหรียญ นะสองร้อยเหรียญ ไอ้ล่าสุดตรงเนี้ย วันนี้ที่ว่าละที่มันเป็นตัวเลขล่าสุดเนี่ยมันเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นอาจจะมีเหตุการณ์อะไรต่ออะไรนี่เป็นเรื่องเฉพาะหน้านะ นะราคาทองคำแท่งอันนี้บางทีแต่ละวันมันผันผวนแต่ละจังหวะมันไม่เท่ากันแต่ถ้าดูเป็นเทรนด์เนี่ยอันนี้นี่ล่าสุดนะที่เขาผมเอามาของเมื่อวานเนี่ยนะราคาเนี่ยก็ตอนนี้พันเก้าสิบเหรียญเจ็ดสิบเซนต์ต่อหนึ่งออนซ์นะ คราวนี้ลองดูเงินที่เป็นทองคำแท่งที่ขายในประเทศต้องบอกท่านนะครับว่าทองคำแท่งในตลาดโลกนี่ความบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดห้า ของเรานี่ เก้าสิบหกจุดห้า คนละระบบกันนะ ทองบ้านเราไปขายต่างประเทศยากมากนะมันคนละเป็นทองคำแท่งที่ไม่ได้เป็นที่นิยมแต่ว่าเรานิยม เก้าสิบหกจุดห้า อันนี้ทองคำแท่งเมื่อเนี่ย เมื่อวานนี้นะทองคำแท่งบ้านเราเสนอซื้อ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ เสนอขาย หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แถวบนนะแถวล่างไม่ต้องดูเดี๋ยวนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนซื้อทองซื้อทองแท่งเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นทองรูปพรรณสำหรับคนที่มาแต่งประดิษฐ์ประดอยนะแต่ว่าทั่วไปถ้าพูดถึงลงทุนทองก็เป็นทองแท่งหมดไม่รวมถึงเป็นทองกระดาษด้วยอะไรด้วย ท่านลองมองย้อนหลังกลับไปปีนึง นี่ พันเก้า พันเก้าร้อยเอ็นโทษหมื่นเก้าพันหกร้อยหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ผมบอกท่านอย่างนี้ ไอเดียผมนะไอเดียผม การจะดูว่าราคาทองเนี่ย มันถูกแพงหรือไม่เนี่ย มันมีสองปัจจัยหลักๆเลย ปัจจัยที่หนึ่งคือราคาทองคำแท่งในตลาดโลกเดี๋ยวผมจะบอกอธิบายต่อ อันที่สองก็คือค่าเงินเพราะเราเพราะเรามีเรื่องค่าเงินประกอบด้วย บาทอ่อนพอตีเงินทองคำแท่งออกมาเป็นเงินบาทมันก็จะสูงขึ้น ถึงแม้ทองตลาดโลกจะลงแต่เงินบาทอ่อนนี่มันตัดกันอย่างนี้อยู่ อันนี้แนวโน้มเงินบาทอย่างที่บอกอ่อน นั้นอานิสงส์ถ้าราคาทองไม่ขึ้นก็อาจจะได้อานิสงส์จากการที่ ราคาทองเพิ่มขึ้นเพราะค่าเงินที่มันอ่อนตัวอันนั้นประเด็นหนึ่ง แต่ไอ้สิ่งที่ยากก็คือการประเมินราคาทองคำแท่งในตลาดโลก supply demand เนี่ย มันแทบจะเรียกว่าเราไม่ค่อยรู้หรอกมันยังมีเรื่อง gold future เรื่องซื้อขายล่วงหน้าแต่ผมให้เป็นไอเดียอย่างนี้ว่า สำหรับผม ผมมองว่าราคาทองคำแท่งในตลาดโลก long term ผมยังเชื่อว่ายังลงได้อีก จุดตัดที่สำคัญคือที่ราคาประมาณ หนึ่งพัน เหรียญบวกลบ ถ้าไม่มีจุดตัดตรงนั้นเนี่ยพูดถึงการลงทุนใหม่เนี่ยผมยังไม่อยากให้ลงทุน แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าท่านที่มีอยู่แล้วจะต้องไปขายธงขายทิ้งนะถ้าเราไปคำนวณดูมันก็จะเหลือประมาณสัก หนึ่งหมื่นแปดพัน หรือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ถ้าเป็นทองแท่งในประเทศไอ้ส่วนที่จะขึ้นไปเต็มที่ก็ไม่น่าจะเกิน สองหมื่น บาทหรืออาจจะแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองงั้น เรายังมองทองคำแท่งในตลาดโลกเนี่ย เทรนด์น่ะยังเป็นเทรนด์ที่ยังลงได้ต่อ นะยังลงได้ต่อ แล้วความซบเซาอันนี้มันไปโยงถึงเรื่องการลงทุนในกองทุนทงกองทุนทองอะไรด้วย แต่มันจะลงไปถึงจุดไหนมันลงไปถึงจุดที่เป็นต้นทุนของเหมืองที่เขาทำทองคำแท่งออกมา ซึ่งขณะนี้เนี่ย มีความเห็นแตกต่างกันเพราะว่าเหมืองมันมีหลายชนิดบางคนบอกว่าห้าร้อยเหรียญก็มีบางคนบอกแปดร้อยเหรียญบางคนบอกพันหนึ่งแต่ผมคิดว่าราคาที่มันเป็นต้นทุนเฉลี่ยเท่าที่ผมมองย้อนหลังออกไปเนี่ยประมาณเก้าร้อยบวกลบ นั้นจุดต่ำสุดผมว่าอยู่แถวๆนั้นแต่จะเกิดหรือไม่เกิดได้อีกเรื่องนึงอาจจะมีเหตุการณ์เฉพาะหน้าทำให้มีการบริโภคทองจากธนาคารกลางหรือเกิดความระส่ำระสายในทางในทางการเมืองในทางเศรษฐกิจในทางอะไรพวกนี้ทำให้ทองกลายมาเป็นดาริ่งของการลงทุน แต่ถ้าไม่มีเหตุอย่างนั้นเนี่ยผมยังมองว่าซึม ที่จริงคนเล่นทองตอนหลังๆก็ต้องบอกว่าไม่มีแรงจูงใจเพราะว่าขึ้นลงไม่ได้ถึงขนาดที่เรียกว่าจะทำกำไรได้ ประเด็นปัญหามันคือว่า เวลาเราพิจารณาเทียบเคียงเรื่องการลงทุนมันก็แล้วแต่จริตแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความถนัดนะ คนที่ชอบเคลื่อนไหวเร็ว นะครับหมายความว่าเข้าง่ายออกง่ายอาจจะมองว่าหุ้นเร็วกว่า ทอง กดจึงทองนี่ต้องถ้าเอาไปถ้าซื้อเป็นทองแท่งต้องไปร้านทองนั่นอะไรมาอันนี้ก็แล้วแต่บางคนก็มีบรรจงบัญชีก็สุดแท้แต่ของบ้านเราในการซื้อขายทองคำล่วงหน้านั้นยังไม่มีการซื้อขายในลักษณะที่ส่งมอบจริง เมื่อครบกำหนดอะไรต่ออะไรพวกนี้นั้นเรายังไม่ครบวงจรทั้งหมดในเรื่องการซื้อขายทองคำแท่งในบ้านเรายังขาดอีกอันหนึ่งคือเมื่อไม่เมื่อไม่ทำการเมื่อทำซื้อซื้อ Gold Future แล้วไม่ทำรายการ Reverse เป็นขาย Future เนี่ย จะต้องรับทองเนี่ยเรายังไม่มีตรงนั้นแต่ประเทศอื่นเนี่ยเขาไปถึงตรงนั้นด้วยคุณสมัครใจจะรับทองก็รับทองไปนะครับจ่ายเงินไปแล้วก็จบกันไปก็มีของเรายังไม่ครบเพราะยังตกลงอะไรกันไม่ได้ก็ว่ากันไปอันนี้เป็นจุดโหว่ด้วย แต่อย่างอย่างที่บอกแล้วครับว่าถ้าเรื่องค่าเงินกับเรื่องดอกเบี้ยเห็นเทรนด์ชัดแต่เรื่องทองนี่เถียงกัน ผมอยู่ในฝ่ายที่คิดว่าราคาทอง ยังไม่น่าที่จะเป็นจุดต่ำสุดแต่ว่าก็ใกล้เต็มทีแล้ว แต่การจะตัดสินใจเมื่อไหร่ยังไงก็แล้วแต่นะบางคนก็ชอบทองก็ ก็คิดว่าถูกแล้วก็ซื้อไปนะแต่ถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วมันไม่ขึ้นมันไม่ลงก็ทำใจหน่อย บางคนก็บอกไม่เป็นไรเก็บไว้ที่บ้านสิบปียี่สิบปีแม่งให้ลูกให้หลานไปอันนี้ก็แล้วแต่คตินิยมต่างกันไปแต่ดีนะครับซื้อทองดีอย่างนะครับ ถ้าเป็นมรดกไม่ต้องเสียภาษีมรดกเพราะไม่อยู่ใน category ที่เขาจะมาคิดแต่ถ้าเกิดเป็นหุ้นเป็นเฮือนเอามาคิดนะอ่าข้อดีมันก็มีเหมือนกันเอาละครับส่วนเรื่องของตลาดหุ้นเนี่ยผมไม่ค่อยอยากพูดอะไรมาก นะท่านไปดูเองกันแล้วกันว่าดัชนีดัชนีราคาหุ้นตลาดหลักทรัพย์ปิดบวกลบมูลค่าการซื้อขายหุ้นที่มีอยู่ในกลุ่มนักลงทุนแยกรายประเภทอุตสาหกรรมท่านก็ไปดูนะครับรวมทั้งหุ้นห้าตรงห้าตัวด้วย สำหรับผมสาธยายมันจนถึงขนาดนี้เนี่ย ต่อเนื่องสองวันเอาไงดีปีห้าเก้าเนี่ยท่านจับมาเชื่อมโยงต่อเนื่องกันจัดเป็นระบบก็คิดว่าคงจะพอได้ไอเดียนะครับ หลังจากที่หายไปประมาณสักสามอาทิตย์ไปเที่ยวเนี่ยกลับมาก็เต็มที่ ส่วนจะเต็มที่ไปได้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมด้วย เอาละครับวันนี้ Money Go Round ผมกับทีมงานนาวยี่สิบหก คงต้องลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเท่านี้พรุ่งนี้กลับมาพบกันสวัสดีครับ